ช่วยเลยครับช่วยเลยครับมีคนจมน้ำ
แล้วก็บอกเขาว่าใจเย็นไว้เตะขาลอยตัว
ใจเย็นไว้นะครับเตะขาลอยตัว
กำลังเข้าไปช่วยแล้ว
กำลังเข้าไปช่วยแล้ว
ต่อไปหลักการต่อไปคืออะไรครับ โยนใช่โยนคือมองหาบริเวณรอบข้างมีอะไรไหม โอเคมีลิงมุยครับก็ทำการโยนเข้าไปที่ตรงๆของผู้ป่วยใช่ไหมครับโอเคครับ ต่อไปครับ ยื่น โอเคแล้วหยิบไม้ขึ้นมา วางไม้บริเวณด้านข้างของผู้ป่วยนะครับแล้วก็วาดเข้าไปหาตัวผู้ป่วยโอเคโอเคครับ สาวขึ้นมาปุ๊บช่วยเหลือผู้ป่วยขึ้นมาจากน้ำเรียบร้อย อ่ะ ผู้ป่วยขึ้นมาจากน้ำเรียบร้อยครับ เข้าสิ่งแรกเราต้องทำก็คือ โทรหนึ่งหกเก้า ปุ๊บเข้าไปประเมินผู้ป่วยครับ ตบไหล่
คุณคุณคุณ
ตบไหล่ทั้งสองข้างตบตบไหล่
คุณคุณคุณ
ผู้ป่วย ไม่ตอบสนองครับไม่มีไม่ตอบสนองทำไงครับเปิดทางเดินหายใจ กดหน้าผากเชยคาง
บีบจมูก
ข้างนี้ก็เออ
บีบจมูก
กดหน้าผากตั้งครับ นับด้วยเออ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
แล้วก็ทำการกดหน้าอกต่อเลยครับ
สามสิบครั้งนับไป
ตัวข้างหน้า อันนี้ก็จะเข้าหลักการ ซี พี อาร์ ของเราทั่วไปนะครับที่เราได้รับการอบรมมาหลายครั้งแล้ว
แปดเก้าสามสิบ
สามสิบปุ๊บก็ทำการเป่าปากสองครั้ง
หนึ่ง สอง
โอเคอันนี้นับเป็นหนึ่งรอบต่อไปกดหน้าอกต่อครับ
หนึ่งสองสามสี่
ทำแบบนี้ทั้งหมดห้ารอบนะครับ
เก้าสิบ
สามสิบปุ๊บเป่าปาก สองครั้ง โอเค
หนึ่ง สอง
อันนี้รอบที่สอง สมมุติทำครบห้ารอบแล้ว ผู้ป่วยมีการไอ เริ่มมีสีผิวกลับมาเป็นสีชมพูมีเลือดแล้ว เราก็ทำการประเมินปุ๊บผู้ป่วยมีการหายใจแล้วเราก็ทำการอะไรครับ จัดท่าครับทำการจัดท่าผู้ป่วยรอเจ้าหน้าที่มารับต่อไปนะครับโดยการ นอน นอน การจัดท่าผู้ป่วยนะครับ หรือท่าพักฟื้น เราก็ทำการ แขนข้างใกล้ตัวผู้ช่วยเหลือ ใกล้ผมครับ ยกขึ้น ส่วนข้างไกลตัวนะครับ แนบคางไว้ครับ แนบแก้ม ขาข้างไกลตัวยกชันเข่าขึ้นครับ แขนข้างซ้ายจับที่หัวไหล่และแขนข้างขวาจับที่สะโพกพลิกเข้าหาตัวเราครับ แล้วก็จัดท่าครับโดยการขา ตั้งฉากไว้ครับ ส่วนหน้าเชยคางเพื่อเป็นการเปิดทางเดินหายใจครับ